แล้วก็จัดแคบหมูใส่จานที่สวยเลยครับ ทุกคนดูเป็นไงครับ
เซียนมาม่า
สวัสดีครับทุกคนมาพบกับช่องเซียนมาม่ากับปาล์มเช่นเคยนะครับ วันนี้อาหารแซ่บแน่นอนนะครับ นี่เลยครับผม จะมีมาม่านะครับกับตำซั่วนะครับผมก็เราลองมากินดูว่าจะเข้ากันหรือไม่หรือว่าจะแซ่บขนาดไหนนะครับ มาม่าอันนี้ก็คือลวกเฉยๆลวกอย่างเดียวนะครับ ก็คือไม่ต้องใส่เครื่องปรุงนะครับ เราก็จะมากินกับตำซั่วนะครับ โอเค ว่าจะอร่อยแค่ไหนเรามากินกันเลยนะครับ ลืมไปเลยนะครับ เราก็จะมากินกับแคบหมูด้วยนะครับ นี่เลยครับเราก็จัดแคบหมูใส่จานที่สวยเลยครับ นี่ครับผม แล้วก็มาเริ่มกินกันเลยนะครับทุกคน โหน่ากินมาก ขอที่วางช้อนหน่อย <laughs> จานเล็กไปนิดนึง วางช้อนไม่ได้เลย ขอตักตำซั่วกินก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วหิวมาก แซ่บเลยครับตำซั่ว ตำซั่วจะมีขนมจีนกับมะละกอนะครับ โอเค เราก็จะมากินกับนี่ครับ ช่องเจมาม่าก็ต้องมีมาม่านะครับผม เราก็จะมากินกับมาม่ากันนะครับ โอเค ขออนุญาตคนดีกว่านะ คลุกเคล้าจะได้เข้ากันนะครับ เส้นมาม่าจะได้แบบว่า มาเจอกับน้ำตำซั่วเนี่ย จะได้ดูแบบ ได้รสชาติแซ่บๆนิดนึงนะครับ เราก็จะตักมาม่าก่อนให้มันแบบ กินง่ายๆนะครับ นี่ครับ ตัดเป็นคำๆนะครับ จะได้กินง่ายๆ โอเค นี่ครับทุกคนดูเป็นไงครับ น่ากินไหมเอ่ย อย่าลืมคลิปหมูนะครับ อร่อยมาก มื้อนี้ก็คือเป็นมื้อที่แซ่บ มากเลยนะครับ ตั้งแต่สองคลิปที่ผ่านไปยังเบาๆนะ แต่อันเนี้ย คือท้าทายความแซ่บจริงๆนะครับ โอเค อร่อยมาก ขอใช้ช้อนตักดีกว่านะครับ นี่ครับ แคบหมูครับ แคบหมูกรอบมากทุกคน ฟินมาก คือมื้อนี้แบบอร่อยสุดๆเลย พอมากินกับมาม่ากับตำซั่วเนี่ย ค่อนข้างเข้ากันเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยนะ อันนี้จริงๆนะทุกคน ทุกคนเอาลองทานดูนะครับผม มาม่าก็คือ ซื้อยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ เอามาลวกเส้นเฉยๆนะครับ ไม่ต้องใส่เครื่องปรุง แล้วก็มากินกับตำซั่ว ถ้ายิ่งเราคนตำซั่วคลุกเคล้าเข้ากันเนี่ย จะเลิศมาก อร่อย จานเล็กไปหน่อย เวลาใส่แบบอะไรเยอะเนี่ย มันจะร่วงง่ายนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพยายามจะหาจานใหญ่ๆมาใส่นะครับ ทุกคน คลิปนี้ต้องขออภัยด้วย <laughs> เดี๋ยวปาจะปรับปรุงเรื่อยๆนะครับ เรื่อง โต๊ะเรื่องจานอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือคลิปแรกๆเราก็ยังมีงบแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เลยเอาเท่าที่มีก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ อร่อย มาก เผ็ดร้อนมาก ส้มตำเลิศ แคบหมูยาวยาวไปหน่อยต้องตัด เอ้ย ทุกคนใครกำลังทานข้าวอยู่ครับ สามารถ นำข้าวมาทานด้วยกันได้นะครับผม จะได้อร่อยไปด้วยกันเนาะ ขอคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ ตรงนี้ยังไม่โดนน้ำส้มตำเลย คลุกแคบหมูไปด้วยแล้วกัน จะได้กินด้วยกันอร่อยๆ โอ้ นี่ครับทุกคน น่ากินไหม แซ่บ แซ่บมาก แคบหมูอยู่ไหนโอเคอย่างนี้ อร่อยมาก อร่อยมากเลยทุกคน โอ้ โอเคครับ ครับยังไงวันนี้ขออนุญาตจัดการจานนี้ให้หมดก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
Kick.